สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะก็ในวันนี้เราจะมา Q&A กันนั่นเองนะคะ ซึ่งเรารวบรวมมา 5 คำถาม 2 คำถามก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ Mini World แล้วก็อีก 3 คำถามนะคะก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่คำถามเกี่ยวกับ Mini World กันก่อนเลยนะคะ คำถามที่ 5 นะคะก็คือมีคนถามเข้ามา ว่าแบบ ทำไม Mini World โฆษณาว่า เนี่ย ฉันสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นะ คือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าออฟไลน์คือการเปิดโหมดเครื่องบินแล้วเล่น แต่ทำไมเล่นแบบเปิดโหมดเครื่องบินเล่นไม่ได้ล่ะอะไรเงี้ย มันบอกว่าต้องการอินเทอร์เน็ต คือออฟไลน์ของ Mini World เนี่ยมันหมายความว่าเล่นคนเดียว ไม่ได้หมายความว่าเปิดโหมดเครื่องบินแล้วจะเล่นได้เข้าใจปะ โอเคนะเคลียร์ นะฮะ คำถามที่ 4ทำไมเราเล่นในโทรศัพท์แต่ว่าอัปเดตเกมได้แล้วนะคะ คือ เราอัปเดตในเว็บไซต์นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูว่าอัปเดตยังไงนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ Facebook Page Mini World Creator Thailand ฮะลิ้นพันนิดนึงนะ โอเคคำถามที่ 3 นั่นก็คือมีแฟนหรือยังนะคะโอ้โห ก็ คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่แบบว่าเราว่าทุกคนก็เดาออกนะฮะว่าเราจะตอบว่าอะไรเนาะคือ เราอะมีแล้วนะฮะชื่อว่าฮาตารินั่นเองนะ <laughs> เอ้ยใครๆก็ตอบอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคไปที่คำถามที่ 2กันเลยดีกว่านะฮะอยู่จังหวัดอะไรนะฮะ ก็อยู่จังหวัดเกือบเหนือสุดของประเทศไทยอะนะ <laughs> จะเหนือก็ไม่เหนือสุดอะก็ติดเชียงรายนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่เชียงรายแน่นอนฮะไม่แม่ฮ่องสอนก็เชียงใหม่อ่ะไปให้ฮะ ไปที่คำถามที่ 1คำถามสุดท้ายแล้วทุกคน นะฮะ ก็คำถามที่ 1นะฮะก็คืออายุเท่าไหร่นะฮะอายุวันโนสุขังพลัง <laughs> ไม่ใช่นะฮะก็ อายุของเราน่ะเหรอก็ อายุมากกว่า 1นะ <laughs> เป็นคำตอบที่แบบว่าก็กลัวๆนิดนึงอะนะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะมีคำตอบให้หมดแล้วแต่ว่าคำตอบบางคำตอบนี่ก็แบบกวนๆนิดนึงนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไม่เห็นรหัสละ